โอเคเงียบ
เอาไปตั้งนี้ค่ะสวยค่ะ ผมยิ้มนิดๆเอายิ้มนิดๆ หนึ่งเอาหนึ่งเข้ามา ได้ค่ะ พี่ตัวสูงไปแล้ว
เดี๋ยวถ้าเราถ่ายรูปเดี่ยวอะไรเสร็จรวมอ่ะเรารวม backdrop กันเนาะ
มุกบิดหน้าบิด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 ชุดมาทางนี้หน่อยอ่ะ โอเค เอาแค่นั้นพอโทษนะแป๊บนึงนะ โทษนะหนึ่งสองสาม ยืดขาข้างนึงดีกว่า เอายืด แขนแขนแขนขวาวางบนนี้ หนึ่งสองสาม ดี เอาไว้เอาไว้ไว้ ดีดีดีเข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้ เข้าไว้เข้าไว้นะหนึ่งสองสาม โอเค
ชุดได้แล้วเนาะ
ชุดได้แล้วล่ะพอเทรดดีกว่า
อ่ะก็ relax เข้าไปอาถ่ายไปเลย
พอเทรด
อะไรนะ
ป่าป่าป่าเจ้าพอเทรด
เอาเลยครับ มีแล้ว
อ๋อเหรอนึกว่า feeling ดีมาก เหลือบมามองกล้องพี่นิดนึงเหลือบมามองกล้องนิดเดียว ขอของเงินไปเมื่อกี้แต่ว่าเหลือบมามองนิดเดียวสวย มือขึ้นมาข้างนึงมือขึ้นมาข้างนึงสวย บิดกับมันนิดนึงบิดตัวกับมันนิดเดียว สวย
ดีโอเค
ดี
ขอขอเส้นทางเบาๆ
เดี๋ยวนี้คนนี้ครับ
ดีมากโอเค พี่ขอก้มแบบให้ผมตกเมื่อกี้ค่ะสวยมากค่ะ
เออขอทางนี้นิดนึง
ทำมือปัดๆผมนิดนึง
โอเค
ไม่แป๊บเดียวมันซ่า ร้านไม่มีไงแถวเนี้ย หมดความซ่า มันรู้สึกว่าเราจะ
มุกเท่ๆมาลูกนึง
เฮ้ยเท่ๆเออต้องเท่มาก
โอเคมุกค้างไว้ดีมากค้างไว้หันหน้ามันได้หน่อยนิดนึงมุกค้างไว้ดี
หันหน้ามาดี
ดี จัดผมข้าง
เออจับผมครับ
จัดผมข้างนึงจัดผมข้างนึง
นั่นน่ะมือหน้าสวยสวย
เออดีดีโคตรโคตร
ทิ้งสายตามา
ดีโคตรโคตร
แล้วจ้า ผมยิ้มแบบมีเลือดในเมื่อกี้
ตายแล้วไลฟ์ด้วย
ไหลตายแล้ว
ดีโคตรโคตรบอกเลยแค่นี้ดีโคตรโคตรจอร์จบอก
ตายแล้วบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นโค้ถ่ายไปก่อน
ได้ได้ได้
ขอโทษขอโทษขอโทษเปลี่ยนเลย
พี่จ๊อบเป็นในแป๊บนึง โอเค นั่นแหละสวยค่ะ
ดีมากๆ
เดี๋ยวเราพี่จ๊อบเป็นในแป๊บโอเค
โอเคไป โอเค
พี่การพี่การพี่การคะเดี๋ยวให้มีนาไปซื้อน้องที่รถ
ดี ดีค่ะดีมากๆดีมากมากมาก ดีเข้าไว้หนึ่งสองสามโอเค
ให้น้องมีนาไปซื้อ
โอเค
มอไซค์
โอเคไป
เอา เอาอันนี้อ่ะ แท็กซี่ปกติไม่ไม่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 